น้อง สายด่วน สายด่วนจากเจ๊กาแฟ ก็บ่รู้ว่าสิทันเพิ่นบ่ แต่ว่าเพิ่นก็บอกว่า เพิ่นสิให้แนวทางแหละ แต่ว่า เฮาสิไปทันเพิ่นบ่เพราะว่าเจ๊ตู่ก็อยู่ไกลเติบอยู่ กับเพิ่นเพิ่นบอกว่าให้มาหาข่อยแหน่เด้อว่าซั่น คันบ่ทันก็สิเป็นมื้ออื่นเด้อพี่น้องเด้อ พรุ่งนี้ก็คงจะรู้ข่าว แต่เราสิเอาแนวทางมาไว้ท่าว่าซั่นว่า ท่านใดที่รอเจ๊กาแฟอยู่ก็ ขอโทษขออภัยกับการบ่สะดวกเพราะว่าเนื่องจากหนึ่งตัวเลขเราก็เอามาจากคนอื่นคือกัน แต่เราเอามาโปรดภายเราเอามาให้ อ่ะเจ๊ตู่ก็ อยากให้พี่ให้น้องได้สุผู้สุคน แต่บ่รู้ว่าพี่น้อง สิว่าจั่งใดเนาะ พาตามคักปานนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย ออกจากได้ของไผก็ก็พาตามอยู่จนปานนี้ล่ะ แต่หั้งบ่รู้ว่า มันสิถูกใจหมู่เจ้าบ่บางคนก็ด่าเนาะบางคนก็ ดี โอ้ย ถามว่ามัน นั่นบ่มันก็ จักสิว่าจั่งใดก็อยากให้ได้หมดซุผู้ซุคน ที่จริงแล้วนะ เจ๊ตู่บ่ตามก็ได้เด้ แต่ว่าพี่น้องหลายๆท่านก็บอกว่าตามเจ๊กาแฟหน่อยขอแก้มือหน่อยอืม เพราะว่างวดว่างั้นเลขเรามันบ่เข้าเนาะอืม มันเข้ามาแล้วบัดนี้บัดงวดสุดท้ายมามันหลุดเนาะเพิ่นปล่อยหก หกสอง บางคนก็ว่ากินเรียบแม่นแม่นบางคนก็ว่าขอแก้มือแหน่ อันนี้ก็เข้าใจสุผู้สุคน อันนี้สิไปตลาดที่เพิ่นนั่นขายของอันละนี่ แต่บ่รู้ว่าสิทันเพิ่นบ่ สิไปเอาตัวเลขนำเพิ่นมาให้พี่น้อง เอฟ ซี ให้พี่น้องทุกท่าน คอยเบิ่งว่าเฮาสิทันเพิ่นบ่นี่ แล้วก็โทรไปเจ๊ตู่เพิ่น นอนเมื่อยหลายพี่น้องเมื่อคืนนี่ แนวเฮ็ดงานเทิงกลางคืนเนาะกลางเว็นก็ แล่นหาคลิปกลางคืนก็ไปนั่งเฝ้าโต๊ะให้เพิ่น เฮ็ดงานเฮ็ดหยัง บ่หาก็บ่ได้กิน นี่ล่ะ บัดทีนี้เปิดมื้อคืนนี่มื้อเช้านี่มันเมื่อยหลายอาบน้ำแล้วว่าสิออกเดินทางพะนะว่า เอ้า เป็นจั่งใดเกาะคือพากันขี่คอยแท้ อาบน้ำแล้วว่าสิออกเดินทางไปไปสวดมนต์ใส่คือใส่สูทขาวกัน ทั้งเอื้อยทั้งน้องแท้ จั่งใดล่ะว่า ม้อยม้อยลงแหมพี่น้อง ตุ่มเอิกนอนเลยแหมมื้อเช้านี่แหมป๊าดเจ๊ตู่มาโพดคักแท้เมื่อยตัวนั้นวะ บัดได้แท้มันข่อยเมื่อยบ่ข่อยจะมาโพด เสียก็บ่ได้นุ่งนะตุ่มอาบออกจากห้องน้ำทาแป้งทาหยังเย็นสวยสวยถือพัดลมมึงได้ตั้งตามื่นบ่ขึ้นพี่น้องก็สิคิดพ้อสภาพดอกผู้ใดอดหลับอดนอน ก็สิคิดพ้อสภาพ แต่ว่าเจ๊ตู่นี่กลางคืนก็ต้องเฝ้าโต๊ะให้เพิ่นเนาะ นอนเป็นบางคืนบางคืนก็ได้นอนแซ่บบางคืนก็บ่ได้นอน บางคืนก็เอาจนสอดแจ้งจางปาง ก็ไปต่ออีกบัดนี้คนเฮามันอายุปานนี้แล้วเนาะพี่น้องมันก็ต้อง ต้องทน เลยบ่ได้ฝันนำเพิ่นจักเทื่อมีมื้อคืนมื้อคืนหนึ่ง คืนหนึ่งบ่นอนฝันน่ะ ฝันว่าอั่นแต่งงาน แต่งงานสองคู่ คู่ของเกตู่คู่หนึ่งคู่ของเขาเจ้าคู่หนึ่ง แต่งกับผู้ชายนี่ล่ะตอนแต่งน่ะ แต่ว่าบัดไปนอนบัดไปนอนกับแม่หญิงคนที่ว่าอั่น คนที่ คนที่เป็นของอีกคู่หนึ่งหั่นแหม บัดนี้ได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 ้ผัวแม่หญิงบัดนี้ได้ผัวได้เมียก็บ่จักแต่ว่า ก็แม่หญิงกับแม่หญิงนอนนำกันนั่นแหมพี่น้อง ก็เว้าง่ายๆมันก็เว้าหลอนบ่ได้ล่ะมันน่าเกลียดเนาะเจ๊ตู่ก็เพียงแต่แค่ตีให้ว่าเป็นแปดแปดสี่ กับหกแปดสี่ ก็พิจารณาเอา อ่าหรือว่าห้าแปดสี่ ไปจั่งซี้ล่ะพี่น้อง อันความมักก็ได้ความคิดว่าเนาะ อันล่ะ ตอนนี้เฮากำลังสิ นั่นแล้ว เห็นพี่น้อง เข้ามาเป็นหมื่นพู้นน่ะมาเบิ่งก็ว่าอยากได้แนวทางเจ๊กาแฟเนาะ ก็เจ๊ตู่ก็ต้องตามให้คือเก่าล่ะแต่ก็ ก็สิไปถามเพิ่นเลยล่ะว่าเพิ่นได้โตใดแล้วแต่ว่าหั้งบ่ได้ถ่ายหน้าเพิ่นเด้อคุยกันไว้ก่อนกับพี่กับน้องหมดซุผู้ซุคนก็ได้เฮาต้องเว้ากันไว้ เพราะว่าถ่ายโตเพิ่นบ่ได้ถ่ายหน้าเพิ่นบ่ได้เพิ่นว่า เวลาถูกก็ว่าดีเวลาบ่ถูกก็ด่าคือหยังนี่เพิ่นเพิ่นเห็น เพิ่นเห็นเจ๊ตู่ถูกด่าในช่องอื่นแล้วนะเพิ่นเห็นคักเห็นแหน่บางคนเขาเจ้าก็เหลือโตนบางคนเขาเจ้าก็ นั่นเขาเจ้าก็เบิ่งอันโอ้ยเจ้าก็ซะแม่นไปเฮ็ดให้คนด่าคักเนาะบางคนเขาก็ว่าให้ บางคนเขาก็เหลือโตนเฮานั่นนะนั่นล่ะบัดนี้เขาเจ้าไปเห็นบัดนี้เขาเจ้าเห็นเขาเจ้าก็เลยว่าป๊าดคนคือด่าเจ้าคักเจ้าแหน่แท้ แม่นข่อยให้แม่นปานใดข่อยก็สิบ่ให้เด้อเลขนี่เขาเจ้าจนว่าว่าจั่งซี้เดะพี่น้องจนเจ๊ตู่บ่กล้าไปช่องไปกล้ากล้าไปหม้องช่องอื่นเขาเจ้านะเพราะว่า เอฟ ซี เขาเจ้าด่าเจ๊ตู่คักนะบัดนี้ คือแบบว่าเฮาให้น่ะมันเป็นแนวทางเนาะ บัดยามมันเข้าเทิงบนเทิงล่างมันก็เข้า แต่ว่างวดนี้นั่นของเจ๊ตู่นั่นมันมาหกกับ หกกับหนึ่งกันนั่นเป็นสี่มันไปส้นกันกับเลข เขาเจ้าบัดนี้ เขาเจ้าก็สิว่าเจ๊ตู่เอาเลขเขาเจ้ามาปล่อยอีกบัดนี้ แต่ว่าที่แน่ๆแล้วคือบ่ได้เอาเลขไผมาปล่อยเด้อพี่น้องเด้อแต่มันเป็นสูตรบ่ได้แคร์ความรู้สึกผู้ใดสิว่า แต่มันชนกันอีหลีมันชนกันเลย ของเจ๊ตู่น่ะก็ชนกับเขาเจ้า บ้านนี่ล่ะบ้านเจ๊กาแฟน่ะ แต่ว่าเฮาสิได้ไปตลาดพุ่นห่วยอย่าออกมาเด้อบักหล่านี่แหละหม้องเจ๊กาแฟขายของ แต่เฮาสิได้ไปตลาดพุ่นสิพ้อเพิ่นซ้ำบ่โอ้ยปิ้งไก่ทวนๆซื้อกับข้าวกับน้ำพร้อมซั้นเด้ความหมายพี่น้องก็สิได้มานี่จานโก้เพิ่นว่าให้ไปซื้อเนื้อมาลาบแหน่ว่าซั่นว่าก็เลยเจ้าของก็อยู่ในเมืองเด้ อยู่ในเสลภูมิพู้นเด้ตอดไปหั้นก็เป็นหม้องขายของแล้วแต่ว่าหั้นว่า ได้ยินว่าอั่นพี่น้องเพิ่นอยากท่าแนวทางเจ๊กาแฟไปหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ เพราะว่าเลขเม็ดเดียวถูกผิดไม่ว่ากันว่าซั่นเพราะมันเม็ดเดียวเองว่าซั่นว่าบางคนเนาะบางคนก็สิว่าหกสองกินเรียบ แต่ว่าก็ส่วนน้อยดอกผู้พิมพ์มาแบบนั้น แต่ว่าเราก็บ่ได้ว่าเพิ่นดอก มันเป็นความแบบว่ามัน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 ขึ้นอยู่กับคนเราแต่ละคน บางคนก็ให้โอกาสคน บางคนก็บ่ให้โอกาสไผอ่ะคอยเบิ่งว่าเจ้เลาสิได้ไปแม่นมาแล้วบุรึแม่นจั่งใดรึแม่นไปไสแล้วบุรึแม่นหนีจากตลาดแล้วบุมันสี่โมงสิห้าโมงแลงแล้วเลาอยู่ซ้ำบ่บุคนเราการทำมาหาอยากหากินเนาะพี่น้องเนาะเลาก็ขายแต่เช้าเลยเดะตอนเช้าเลามาจอดนี่ยามมื้อแลงเลาก็ไปจอดตลาดเลาขายขายของเขาเจ้า เจ๊ตู่ยังคิดอยู่ว่าสิหารถขายของจักคันอยู่ เพราะขายของมันได้เงินเดะเฮ็ด YouTube นี่มัน ผู้เพิ่นเบิ่งเพิ่นก็ปัดโฆษณาหนีเราก็บ่ได้เดะพี่น้องได้แต่หน้าเท่านั้นเดะคนติดตามสี่แสนห้าแสนอืมคนติดตามสี่แสนห้าแสนตั้งที่ที่แน่ๆแล้วนั่นเงินนั่นบ่ได้ฮอดพอหมื่นห่าลางเดือนห่าลางเดือนก็สามเดือนจั่งได้ มันมันบ่พอที่สิได้กินเดะพี่น้องเว้าซื่อซะเพราะว่าเขาเจ้าบ่ค่อยฟังโฆษณาให้เราเดะเขาเจ้าสิอั่นข้ามทันทีเลยข้ามโฆษณาแต่ว่าทางช่องอานนท์ลูกอีสานนั่นเป็นนั่นทางทางเลี้ยวแหน่ทาง YouTube แหน่เจ๊ตู่ก็กำลังเฮ็ดขึ้นปั่นขึ้นได้สามหมื่นกว่าคนแล้วอานนท์ลูกอีสานก็สิเข้าสี่หมื่นอยู่ไวๆนี่ล่ะแต่หั้งต้องรอจังหวะนี่กกกกนี่เขาเจ้าว่าให้เลขแม่นแม่นแต่ว่าเพิ่นเขียนไว้ว่าที่ส่วนบุคคลโอ้คันว่าที่ส่วนบุคคลแล้วเราก็บ่อยากไปใกล้แล้วเนาะพี่น้อง อันนี้คือแดดยามมื้อแลง น้ำยามสี่โมงแลง แดดสี่โมงแลงอะ พ้อกันอยู่ไสข้อยก็สิถามเจ้าอยู่หั้นล่ะเด้อเจ้เอ้ย เจ้าขี่สวนข้อยมาข้อยก็สิจอดถามเจ้า พ้อเจ้าอยู่ตลาดข้อยก็สิถามเจ้าคือกันนั่นล่ะ ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ พาพี่น้องเฮ็ดให้เห็นแบบจะๆแบบสดๆไปเลย ข้อยตามให้อีหลีสำหรับแนวทางนี่ ตามให้พี่น้องนี่ตามให้อีหลี ตามแท้แน่นอนเลยล่ะเนี่ย แต่ว่าเพิ่นสิได้มาไปเพราะว่าตัวเลขก็บ่ได้อยู่นำเพิ่นเนาะ ตัวเลขอยู่นำคนอื่นพู้นแหม คันเขาเจ้าให้มาเลาก็จั่งสิได้มาให้เรา นี่ล่ะแดดยามมื้อแลง แดดแอมแซม ตะเว็นกำลังค่อยลงแล้ว ตอนนี้ก็สิห้าโมงแล้ว พี่น้องเอ้ย พี่น้อง บ้านนี้ล่ะบ้านตลาดน่ะ แต่บ่รู้ว่าเราสิพ้อกันกับเลาบ่ เดี๋ยวสิหาหม้องจอดรถซะก่อนแล้วก็จั่งสิเข้าไปเอามาให้พี่ให้น้องเบิ่ง ไปถามเพิ่นเบิ่งก่อน โอ้ย โอ้ย สิบสามสิออกซะบ่พี่น้อง มาแดงจึ่งครึ่งเด้อพุ่นน่ะ เห็นบ่สิบสาม ป้ายทะเบียนห้าศูนย์เจ็ด สามห้าศูนย์เจ็ด เลขสิบสามตัวแดงจึ่งครึ่งมันออกมันสิออกสามหนึ่งบ่ออกดอกสิบสาม อ้าวนี่ฮอดบ้านตลาดแล้วพี่น้อง ตลาดอยู่ทางโค้งนี่ล่ะ แต่เกโตสิย่างไปเข้าไปซื้อลองไปเบิ่งว่ามันหยังน้อบัดนี้ คือวาบวีบวาบวีบมาแต่นอกข้อยคือตื่นแต่นอกเห็นรถอันหมู่นี้ เอาคือแปลนเอิดเติดแท้พี่น้อง เอาตลาดอีหยังซะมาแปลนคักแท้ เอาตายห่า ตลาดแลงได้มาแปลนกะดอกกะเดี้ยแท้ เอาแม่ค้าเพิ่นไปไสหมดบ่ โอ้ อยู่บ้านสะอาด โอ้ย พี่น้องเอ้ย จังว่า ข่อยละมาผิด มื้อแล้ว